LWS Wisdom สภาวะโลกร้อนในปัจจุบันยังคงน่าเป็นห่วงและมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด ซึ่งกระบวนการที่สำคัญของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างกระบวนการก่อสร้างมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด ทำให้ปัจจุบันผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องหันมาคำนึงถึงการก่อสร้างที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น การก่อสร้างที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Construction เป็นการก่อสร้างที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว และคิดถึงผลกระทบด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่นั้นๆด้วย ประโยชน์ของการก่อสร้างที่ยั่งยืนครอบคลุมทั้งด้านสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคม ประโยชน์ข้อแรกเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อม จะช่วยลดการสูญเสียทรัพยากร โดยเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดการสร้างขยะหันมาใช้การรีไซเคิล การใช้ซ้ำหรือการกำจัดขยะด้วยความรับผิดชอบ ลดมลพิษที่ปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมโดยใช้พลังงานสะอาด ประโยชน์ด้านต่อมาคือด้านเศรษฐกิจ การก่อสร้างที่ยั่งยืนช่วยประหยัดต้นทุนในระยะยาว แม้ว่าช่วงแรกการลงทุนอาจจะเพิ่มกว่าปกติ แต่ในระยะยาวจะช่วยลดค่าใช้จ่ายตลอดวงจรชีวิตของอาคาร และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าของอาคาร เพราะปัจจุบันตลาดมีความต้องการอาคารที่มีความยั่งยืนเพิ่มสูงขึ้น ประโยชน์ด้านสุดท้ายเกี่ยวกับสุขภาพและสังคม เช่น ผู้ใช้งานอาคารมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากคุณภาพอากาศและแสงธรรมชาติภายในอาคาร หรือมีการพัฒนาการก่อสร้างที่คำนึงถึงประโยชน์ของชุมชนเป็นหลัก และยังเพิ่มความน่านับถือและชื่อเสียงให้กับผู้ประกอบการที่ได้ริเริ่มก่อสร้างอาคารซึ่งรับผิดชอบต่อสังคม ในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงเทคนิคการก่อสร้างที่ยั่งยืนในหัวข้อ การเลือกใช้วัสดุ เลือกวิธีการก่อสร้าง การใช้เทคโนโลยีต่างๆ และการใช้หลักเกณฑ์การก่อสร้างที่ยั่งยืนในระดับสากล